สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบพี่ตุ้ยกับน้องต้องนะคะวันนี้เรามีที่สวยๆมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
น้องต้องคะตรงนี้คือ
สามชุกค่ะสุพรรณบุร
สามชุกสุพรรณบุรีค่ะ น้อีงต้อง เมื่อนึกถึงสามชุกสุพรรณบุรีแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ตลาดร้อยปีสามชุกค่ะ น้องต้องคะตลาดร้อยปีสามชุกห่างจากตรงนี้กี่กิโลนะคะ
4 กิโลค่ะ
ประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ ตลาดร้อยปีสามชุกนะคะ น้องต้องคะตรงนี้ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตกรุงเทพเรา
110 กิโลค่ะ
ประมาณ 110 กิโลนะคะเซ็นทรัลเวสเกตถนน
ใช่ค่ะพี่
340 จะมาที่นี่ประมาณ 110 กิโลค่ะ
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้ห่างจากตลาดร้อยปีสามชุกก็คือ 4 กิโล
4 กิโลค่ะ
นะคะ ที่เราจะเป็นที่ที่ สวยมากค่ะ
สวยมากค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ น้องต้องให้คุณเขาดูเลยค่ะ หมุดเลยค่ะ
ที่นี่388 ตารางวานะคะพี่ตุ้ย
ค่ะ ดูหมุดให้คุณเขาเลยค่ะ เป็นหน้ากว้างเท่าไหร่คะ ค่ะคุณเขาดูเลยค่ะ
หน้ากว้าง 24 เมตรค่ะ
น้องต้องว่าถมสวยงามเนาะ
จ้ะ
ถมสวยงามเลยแหละ
ถมเต็มพื้นที่เลยค่ะมีสระ
จ้ะ
มีบ่อน้ำ มีคูน้ำด้วย
ค่ะ หมุด
หมุดค่ะ
โฉนดคุดแดงนะคะ พร้อมโอนค่ะนะคะน้องต้องคะเวลาเราจะซื้อที่นะคะ
พร้อมโอนค่ะ
สิ่งที่เราต้องดูเลยน้องต้อง น้ำไฟค่ะ
น้ำไฟค่ะ มีพร้อมแล้วค่ะ
นี่เลยค่ะ เจริญมากค่ะ
ไฟฟ้านะคะ มีไฟฟ้าประปา
ถมเรียบร้อยค่ะ
ถมเรียบร้อยค่ะ
ถนนกว้างเท่าไหร่คะน้องต้อง
8 เมตรค่ะ
8 เมตร ถนนกว้างมากเลยค่ะ
ใช่
ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะสวยงามมากเลยนะคะ ที่อันนี้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อันนี้เพื่อนบ้านนี่มากมายนะคะน้องต้อง
เพื่อนบ้านมากมาย เพื่อนบ้านก็ดีๆทั้งนั้นนะคะ
เพื่อนบ้านมีแล้วมากมายทั้งหน้าทั้งหลังติดกันเต็มเลยค่ะ
ใช่
นะคะ
อันนี้หน้ากว้าง 24 เมตร ยาวเข้าไป 64 เมตรค่ะพี่ตุ้ย
อ๋อหน้ากว้าง 24 ยาวเข้าไป
ยาว 64
64นะคะโอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ ว่าที่นี้มีดีอย่างไรอีกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
อันนี้เรามาอยู่ประมาณกลางๆที่นะคะเมื่อกี้ที่เรานี่คือติดถนน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ นี่มากลางที่น้องต้องคะอันนี้คือ
เรือนเพาะชำค่ะ
เรือนเพาะชำมีให้เลยนะคะเป็นเรือนเพาะชำค่ะ
ใช่ มีให้
แต่ที่เราไม่ได้อยู่แค่เรือนเพาะชำนะคะน้องต้องสุดไปถึงอะไรคะต้นไม้ด้านหลังค่ะ
ค่ะ ต้นไม้ด้านหลังอะค่ะแล้วข้างหลังมีบ่อด้วยค่ะ
นู่นเลยค่ะ ข้างหลังจะมีบ่ออีกนะคะเรานู่นนะคะ
ค่ะ
ข้างหลังจะมีบ่ออีกแล้วถึงต้นไม้ต้นนั้น
ใช่
ข้างๆนี่มีคูน้ำ
มีคูน้ำค่ะ
ค่ะ ที่นี้นี่คือดีมากเลยค่ะ
คูน้ำถึงตรงบริเวณขอบนี้เลยนะคะ
โหสุดยอด อันนี้นี่คือเป็นของที่นี้ด้วยไหมคะ
ที่นี่ด้วยค่ะ
ปลูกให้แล้วค่ะ
มะม่วงค่ะ
มะม่วงด้วย น้องต้องคะอยากให้แพลนให้คุณเขาดูเลยค่ะว่า ที่ปลูกแล้วเนี่ยค่ะ ของที่แห่งเนี้ยค่ะ ต้นหมากรากไม้
เยอะแยะเลยค่ะ
พี่ตุ้ยอธิบายไม่ไหวค่ะเยอะแล้วก็ดีงามค่ะ
เยอะค่ะเยอะ ต้นไม้ป่าก็เยอะนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยริมนี้คือทั้งแถบใช่ไหมคะ
ทั้งแถบค่ะต้นไม้ป่า
เป็นของที่นี้หมดเลย
ใช่ค่ะพี่
ค่ะโอ้โหปลูกให้ครบ นะคะ ค่ะอย่างที่บอกนะคะเมื่อกี้เราหน้าที่แล้วกลางที่แล้วตรงนี้น้องต้องอยู่ในเรือนเพาะชำกลางที่นะคะ
ค่ะ ค่ะเรือนเพาะชำค่ะ
ร่มรื่นมากเลยค่ะเย็นมากเลยนะคะ
ร่มรื่นมากค่ะ ค่ะ
หลังที่ค่ะ บ่อน้ำ
ถึงตรงนู้นนะคะหมุดอยู่ตรงนู้นค่ะ
เป็นร่องสวน กอบัวด้วยค่ะหมุดอยู่จะเป็นธงสีชมพูใช่ไหมคะต้อง
กอบัวในที่นะคะ ใช่ค่ะ
หลังบ่ออันนี้ไป
ใช
นะคะ
่
ที่นี้เป็นที่ที่ร่มรื่นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ร่มรื่นมีบ่อน้ำแล้วด้านหลังเนี่ยค่ะร่องน้ำด้านข้างค่ะ
ต้องด้านข้างค่ะ
ต้นไม้ก็คือโตแล้ว
โตหมดแล้ว
ค่ะ ด้านหลังนี่จะเป็นต้นไม้นี้เป็นต้นมะพร้าว เป็นกอบัว
ค่ะต้นไผ่
เป็นดงไผ่ แล้วก็คุณ
ต้นแจงด้วยค่ะ
ค่ะคุณต้องแพนให้คุณเขาดูให้สุดเลยค่ะเพราะว่าพี่ตุ้ยอธิบายไม่ไหวมันเยอะสวยงาม
มีต้นแจงด้วยนะคะต้นไม้หายากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวยมากเลย
อันนี้จะเป็นภาพโดยรวมด้านหลังนะคะ
ค่ะ
หน้าที่กลางที่แล้วก็หลังที่เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้นะคะว่าที่อันนี้ค่ะโดยรวมแล้วประมาณไหนยังไงบ้างอะค่ะเดี๋ยวสรุปให้อีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะมาสรุปที่ให้นะคะที่นี้คือถมแล้ว
ค่ะ ถมแล้ว
สามชุก
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีใกล้ตลาดร้อยปีสามชุก
4 กิโล
4 กิโลเมตรห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตที่มาจากกรุงเทพประมาณ
ค่ะ 110กิโล
110 กิโลเมตรห่างจากโรงพยาบาลสามชุก2 กิโลเมตรแล้วก็จะเป็น
ค่ะ 2กิโล ค่ะ
ปั๊มปตท.ใหญ่แล้วก็ถ้าเซเว่นล่ะคะน้องต้อง
2กิโลค่ะ
2 กิโลนะคะที่
ห้างโลตัสก็6กิโลค่ะ
ถ้าโลตัสใหญ่จะ340เลยที่มาจากกรุงเทพประมาณ6 กิโล
ใช่ค่ะพี่ ใช่
นะคะที่ตรงนี้เป็นที่ถมแล้ว
ถมแล้วค่ะ
แน่นมากนะคะติดถนน
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วน้ำไฟพร้อม
พร้อมแล้วค่ะ
นะคะการจะซื้อที่นี่เราดูได้เลยค่ะที่อันนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ
น้ำไม่ท่วมค่ะ
ค่ะถ้าน้ำท่วมหรือไม่ดูตามคราบน้ำได้นี่น้ำไม่ท่วม
ใช่น้ำไม่ท่วมค่ะ
ที่นี่คือโฉนดคุดแดงพร้อมโอน
พร้อมโอน
นะคะ
ฟรีภาษีหักโอนค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะด้านข้างต้นไม้ รอบ
ดูหนูขอแปลนแผนนะคะ
ถึงสุดเลยค่ะแล้วก็จะเป็นร่องน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็
ถึงสุดเลยค่ะ ถึงทิวข้างหลังนู่นเลยค่ะ
ต้นไม้รอบเหมือนกัน
ต้นไม้รอบเหมือนกัน
จากหน้าที่เล่าเหมือนกัน เยอะมากสวยงามมากเป็นของที่นี้ทั้งหมดค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วกลางที่อย่างที่บอกนะคะ ที่สรุปให้ก็จะเป็นเรือนเพาะชำ
ใช
หลัง่ที่ก็จะเป็นร่องน้ำ
แล้วน้ำมีสระน้ำนะคะ
นะคะ ที่นี้เป็นที่ที่สวยแล้วก็ดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ครบเลยนะคะน้องต้องคะ
ค่ะ
จำนวนค่ะพื้นที่นี้
388ตารางวาค่ะ
388 ตารางวาค่ะ
แล้ว
ราคาค่ะน้องต้อง
980,000 บาทค่ะ
ราคา 980,000 ค่ะ
ค่ะ
980,000 บาท388 ตารางวานะคะ
ค่ะถมดินแล้ว
ครบค่ะสมดินแล้วแล้วก็เจริญมากเพื่อนบ้านมีพร้อมนะคะ
ใช่ใช่ครบเลยพี่ ค่ะ เครื่องบ้านเพื่อนบ้านมีพร้อมค่ะ
ค่ะอยากฝากไปด้วยนะคะ
ค่ะ
สามชุกสุพรรณบุรีค่ะยังไงติดต่อพี่ตุ้ยกับน้องต้องมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ